สำหรับใครที่กำลังหารถขุด แมคโครขนาดเล็กเอาไว้ใช้งานส่วนตัวขุดในไร่ในสวนหรือขุดรับจ้าง ราคาไม่แพงนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำให้ชมเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ราคาประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ชม สำหรับที่เห็นอยู่นี้เป็นรถขุดแมคโครขนาดเล็กนะครับ ขนาด 5 ตันนะครับ ยี่ห้อนิสสันรุ่น S&B 30 นะครับ หรือบางคนเรียกฮานิกนะครับ จะเป็นรถของญี่ปุ่นแท้เลย เป็นรถที่ผลิตญี่ปุ่น แท้ 100% แล้วก็ใช้ยี่ห้อนิสสันหรือฮานิกนะครับ บางคนใช้บางรุ่นเป็นฮานิก บางตัวเรียกนิสสันนะครับ แต่รถเป็นรถคันเดียวกันเลยนะครับ เป็นแบรนด์เดียวกัน เป็นรถตัวเดียวกันเลยเครื่องปั๊มตัว body เป็นเหมือนกันหมดเลย แต่เพียงแต่จะผลิตออกมาใน 2 แบรนด์เฉยๆนะครับ เป็นรุ่น S&B 30 ดูยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาดูง่ายๆเลย S&B 30 สังเกตที่บูมด้านบนนะครับ จะเขียนเห็นไหมฮะ S&B 30 เป็นรถขุดขนาด 5 ตัน เป็นบูมสไลด์ ใบมีดดันท้ายกลมนะครับ เก๋งหลังคานะครับ เป็นแท็กเหล็ก ก็เดี๋ยวผมพาดูคร่าวๆรอบคันก่อนที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นบุ้งกี่นะครับ ด้านหน้าเป็นบุ้งกี่ขนาด 0.3 คิวนะครับ ก็ประมาณนะครับ โดยประมาณของเขาก็คือ 3 บุ้งกี่กว่าๆเนี่ยก็จะได้ 1 คิว ตัวนี้ก็เราประมาณให้คร่าวๆเลยว่าจะใช้ 1 คิวเนี่ยเราขุดประมาณเต็มๆเนี่ย3บุ้งกี่กว่านะครับ แล้วก็มีใบดันนะครับขนาด 2 เมตรนะครับรถคันนี้บอกก่อนความกว้างเขาอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ความยาวตัวรถอยู่ที่ประมาณ 4 เมตร 30 นะครับ เป็นบูมสไลด์ด้วยนะครับ เป็นบูมสไลด์ก็จะได้ข้อได้เปรียบก็คือสามารถสไลด์บิดซ้ายขวาได้โดยที่เราไม่ต้องหมุนตัวไม่ต้องเอียงตัวนะครับ เวลาเราขุดคลองขุดท่อระบายน้ำขุดร่องอยู่ด้านข้างในที่แคบเนี่ยเราไม่ต้องหมุนตัว โดยที่หลุมที่เราขุดคลองที่เราขุดเนี่ยจะอยู่ในแนวตรงนะครับ ไม่เอียงจะขุดง่ายนะครับ คนที่ไม่ต้องขุดเป็นเก่งเนี่ยก็สามารถขุดง่ายนะครับ เพราะว่าบูมเขาสามารถสไลด์ด้านบนได้ แล้วก็ใบมีดเป็นเหล็กขนาดใหญ่นะครับ หนาเลยก็สามารถใช้ดันดินกลบดินคล้ายๆรถไถในตัวได้เลย ตัวนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบคัน แล้วก็เป็นท้ายกลมด้วยนะครับ อย่างที่บอกท้ายกลมก็สามารถเข้าในที่แคบได้สังเกตเนี่ยแขนเขาเป็นนิสสันนะครับ เป็นยี่ห้อนิสสันเป็นบุ้งกีเหล็ก เป็นขนาด 4 ฟันนะครับ 4 ฟัน 4 ฟันขุดนะครับใบตัวบุ้งกีบอกก่อนเป็นบุ้งกีเหล็กเดิมติดรถนะครับ หนานะครับ ไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยฉีกนะครับ ตักน้ำใส่เต็มบุ้งกีก็ไม่รั่วนะครับ ตัวนี้แล้วก็ เป็น บูมสไลด์อย่างที่ผมบอก ตัวนี้บูมไม่มีตัวแขนนะครับ เอาง่ายๆผมเรียกแขนเลยแล้วกัน ก็เป็นแขนตัวขุดเนี่ยไม่มีรอยฉีกนะครับ ไม่มีรอยฉีก ไม่มีรอย เชื่อมมานะครับ มีแต่รอย ขูดสีถลอกจากการใช้งานนะครับ เพราะเราไปขุดงานจริงก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ ส่วนด้านข้างนะครับเป็นภาษาอังกฤษภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นเป็นของญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเขาเลยแล้วก็เป็น track เหล็กนะครับตัวนี้เป็น track เหล็กอย่างที่บอก track เหล็กตัวนี้ก็สามารถลุยในสถานที่ดินเละๆเนี่ยก็ลุยได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงสามารถซ่อมเปลี่ยน track ได้เป็นแผ่นๆเลยได้เลยนะครับแล้วก็มาดูส่วนของอะไรของช่วงล่างตัวนี้ช่วงล่างเขาเป็นเฟืองต้องดูเฟืองนะครับหลักๆก็คือเฟือง sprocket ที่จะต้องดูเน้นสำคัญนะครับเฟืองเนี่ยจะต้องไม่แหลมนะครับวิธีสังเกตก็คือเฟืองเนี่ยจะต้องทู่ๆอย่างนี้นะครับทู่ๆอย่างเงี้ย เนี่ย เฟืองเนี่ยทู่ๆไม่แหลมแต่ถ้าเฟืองแหลมๆเนี่ยก็เหมือนจักรยานนะครับมันจะรูดเวลาเราเกาะมันจะไม่ค่อยอยู่ก็จะต้องเปลี่ยนเฟืองใหม่ตัวนี้เฟืองยังทู่อยู่นะครับแล้วก็หนานะครับเนี่ยเฟืองให้ดูใกล้ๆเลยเฟืองทู่แล้วก็หนายังใช้ได้อีกนานนะครับเฟืองยังหนาอยู่แล้วก็บูชโซ่สลักยังดีอยู่นะครับบูชโซ่สลักยังเต็มอยู่ เป็นท้ายกลม อย่างที่บอกท้ายเขาจะกลมสามารถหมุนสวิงได้ในที่แคบนะครับเพราะว่าด้านท้ายเวลาหมุนเขาจะไม่เกินตัวเฟรมรถออกมาเครื่องยนต์ปั๊มไฮดรอลิกของรุ่นนี้เขาจะอยู่ด้านข้างนะครับจะมาอยู่ด้านท้ายจะมาอยู่ฝาข้างเวลาซ่อมก็คือยกฝาข้างออกให้ดูเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะครับก็สามารถซ่อม service ได้จากด้านข้างเลยเราเปิดฝากระโปรงแล้วก็ซ่อมจากด้านข้างนี้ได้เลยนะครับค่อนข้างจะซ่อม service ง่ายนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้อยู่ทางใต้รถเหมือนใต้รถใต้คนขับนะครับเวลาซ่อมก็คือเปิดฝากระโปรงซ่อมได้เลยซ่อม service ได้เลยถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะไปอยู่ใต้คนขับก็เวลาซ่อม service เนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับจะต้องรื้อช่วงบนออกไปก่อนเพื่อซ่อมช่วงเครื่องยนต์ข้างล่างนะครับก็จะขั้นตอนจะเยอะกว่าตัวเนี้ยขั้นตอน service เนี่ยจะง่ายแล้วก็สายไฮดรอลิกของเขาจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย พวกสายไฮดรอลิกตัวบังคับ เขาจะมารวมกันอยู่เนี้ยก็ทำให้เวลาซ่อม service เห็นเนี่ยมันง่ายเปลี่ยนง่ายนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างบนหมดมันไม่ได้ไปมุดอยู่ด้านล่างก็ข้อดีของรุ่นนี้ ก็จะเป็น ส่วนประมาณนี้แล้วก็มาดูส่วนของ ด้านท้ายจะมีอะไรบ้างมีแบตเตอรี่นะครับมีฝาปิดล็อกแบตอยู่ตรงนี้แบตเตอรี่ใช้12โวลต์1ลูกนะครับแล้วก็เป็นถังไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ เติมน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ในการบังคับตัวรถแล้วก็ถังน้ำมันดีเซลตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบเดี๋ยวผมพาชมตัวเครื่องอีกทีนึงเติมน้ำมันตรงนี้นะครับ เติมน้ำมันตรงนี้ได้เลยแล้วก็ มาถัดมาก็จะเป็นส่วนของคนขับก็ค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดง่ายนะครับซ่อมง่ายไม่มีอะไรจุกจิกนะครับเพราะว่าตัวนี้บอกก่อนไม่ใช่รถที่เป็นระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ECU นะครับสามารถซ่อมเบื้องต้นเองได้เลยนะครับหาข้อมูลซ่อมเองได้เลยค่อนข้างจะซ่อมง่ายแล้วก็หรือถ้ายากขึ้นมาหน่อยแล้วก็ซ่อมตามอู่ ตามช่างรถบรรทุกรถกระบะทั่วไปได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเป็นเครื่องยนต์ของ Mitsubishi นะครับคล้ายๆกับรถกระบะเราเลยแล้วก็เฟรมอีกด้านหนึ่ง ตัวเฟรมยังเดิมปกตินะครับ โซ่ยังปกติครบนะครับ เฟรมยังปกติ เฟือง sprocket ยังเต็มครบเหมือนกันนะครับ ทั้ง2ด้าน แล้วก็มาดูส่วนของ control บังคับนะครับ เป็นตัวนี้เป็น control ยาวนะครับ บอกก่อน ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะเป็น control สั้นละ แต่ตัวนี้ control ยาวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่เวลาเราบังคับก็อาจจะยื่นแขนขึ้นมาหน่อย อาจจะไม่เหมือน control สั้นที่อาจจะกระดิกแค่ข้อมือ แต่การทำงานก็เบาอยู่นะครับ ใช้ไฮดรอลิกทำงานไม่หนักนะครับ บอกก่อนไม่ต้องหนักไม่กลัว ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่า control ยาวแล้วจะหนักไม่หนักนะครับ ขับง่ายเหมือนกัน แล้วก็ตัวเดินหน้าถอยหลัง ตรงนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังเดินเท่ากันนะครับ เดินเท่ากัน แล้วก็สามารถเดินได้ทั้งซ้ายทั้งขวา เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ แล้วก็ใบมีดค้ำยกอยู่ตรงนี้ เรายกค้ำอยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีหน้าจอบอกตรงนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนหน้าจอเขาค่อนข้างจะซีดจางละ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เราก็สังเกตแต่หลักๆไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็ดูแค่ไฟ ความร้อนเกจความร้อนแค่นั้น ส่วนตัวนี้ก็เป็นคันเร่งนะครับ เร่งมากเร่งน้อยก็อยู่ตรงนี้เลย ก็ง่ายๆประมาณนี้เลยตัวนี้การทำงานเนี่ยค่อนข้างจะง่ายเรียนรู้ง่ายนะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้อยากลองขับ หรืออยากให้เราสอนก่อนเอาไปใช้งานเนี่ยยินดีนะครับ เราแนะนำสอนให้ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเรื่องการขับจะขับยากยังไง เอาไปเราแนะนำสอนให้ก่อนใช้จนเป็นแล้วค่อยเอาไปใช้นะครับ ก็ โดยรวม ของรถตัวนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูอีกแต่ละส่วนเรื่องเครื่องเรื่องปั๊ม แล้วก็สรุปของคันนี้แล้วก็ทดสอบใช้นะครับ เดี๋ยวดูส่วนถัดไปกันนะครับ มาดูส่วนทดสอบ ทดลองขับนะครับสำหรับแมคโครคันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นการยกแขนขุดกำบุ้งกีนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับ ตัวขุดอาร์มยกบุด ยก ขุด กำแขนเข้ากลางแขนออก สวิงซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ที่เห็นนะครับ สภาพเครื่อง ไม่มีควันขาวนะครับ ด้านหลังสังเกตนะครับ ไม่มีควันขาวเนี่ยเครื่องติดอยู่ปกติ แล้วก็เนี่ยขุดให้ดูเลยซ้ายขวาซ้ายขวาหมุนนะครับ แล้วก็กำมุ้งกีเนี่ยกำให้ดูเลย กำได้สุดนะครับ ตัวนี้ไม่โหลดบอกก่อนคันนี้ไม่โหลดนะครับปั๊มไม่มีโหลด ปั๊มใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าสังเกตเวลาโหลดเนี่ยมันจะมีเสียงโหลดเวลาเรายกแขนนะครับ ตัวนี้ไม่โหลดนะครับ ยกแขนหมุนสวิงเนี่ยสวิงกลับคืนได้นะครับ ตัวนี้เอวไม่หลวมนะครับ บอกก่อนคันนี้เอวไม่หลวมใครสำหรับที่ว่ากลัวกังวลว่าเอวหลวมไหมเราไม่ซ่อมเอวค่อนข้างราคาแพงนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เอวยังดีอยู่เนี่ยใบมีดดันดินนะครับ ยกใช้งานได้นะครับ เนี่ยใบมีดไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ปกติ แล้วก็เดินเท่ากันนะครับ เนี่ยผมยกเดินให้ดูเลยเนี่ยค้ำให้ดูเลย เนี่ยสังเกตไม่ได้เร่งเครื่องมากนะครับ เนี่ยยก เดินให้ดู ปั๊มไม่โหลดนะครับคันนี้รับประกันปั๊มไม่โหลดไม่ต้องไปซ่อมปั๊มปั๊มปกติ เดินหมุนซ้ายขวาได้ครบหมดนะครับ แล้วก็ เดินเท่ากันนะครับ เนี่ยผมให้ดูโซ่เลย ตัวนี้แท็กเหล็กใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับใครที่อยากไปเปลี่ยนเป็นแท็กยางในอนาคตก็เปลี่ยนได้นะครับอะไหล่แท็กยางมีขายนะครับใครที่ไม่รู้ยังไงก็เดี๋ยวผมแนะนำให้ได้อะไหล่แท็กยางใหม่มีขายในไทยนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยแล้วก็ใบมีดเนี่ยยกขึ้นเนี่ยค้ำยกได้นะครับใบมีดยกขึ้นลงได้ปกติ หมุนสวิงซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังเนี่ยเดินเท่ากันนะครับเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับเวลาเดินเดินเท่ากัน หมุนได้360องศาเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เดี๋ยวจะค้ำให้ดูอีกข้างหนึ่ง ซ้ายขวาค้ำ ยกลอยได้เหมือนกันนะครับเนี่ย สังเกตลอยนะครับ ถ้ารถดีๆเนี่ยเวลาค้ำต้องยกลอยนะครับตัวนี้เก่าก็จริงแต่ยังแรงอยู่นะครับถึงรถจะปีเก่าดูสภาพเก่าก็จริงแต่ยังแรงอยู่แล้วก็เป็นแค่ผิวเฉยๆนะครับผิว ที่เป็นสนิมเป็นรอยขูดขีดจากการใช้งานนะครับไม่ได้บุบเสียหายอะไรมานะครับรถยังใช้งานขุดได้ปกติ เดินได้ทั้งซ้ายขวานะครับ เนี่ยค้ำยกลงค้ำลงยกแขนหมุนสวิงได้ปกติ แล้วก็ขับง่ายนะครับเห็นไหมสังเกตจะอยู่ข้างบนที่เดียวเลยครับยก control ในที่เดียวเลย ยืดแขนขุด หุบเข้านะครับเนี่ยเวลาเราขุดดินตักดินก็จะประมาณนี้ขุดแล้วก็สวิงไปอีกด้านหนึ่งเทดินออก ยืดออกก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควรอยู่นะครับ อันนี้ใช้งานง่ายไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการใช้งานแล้วก็ง่ายซ่อมง่ายบำรุงรักษาง่ายแล้วก็อะไหล่ไม่แพงนะครับอะไหล่เนี่ยปรึกษาเราได้เลยนะครับใครกังวลเรื่องอะไหล่จะมีอะไหล่ไหมไม่ต้องห่วงนะครับซื้อไปแล้วอยากรู้ว่าอะไหล่ตรงไหนก็โทรมาถามได้นะครับแนะนำให้ได้หรือตลอดกระทั่งสั่งอะไหล่ให้ยังได้เลยนะครับใครอยากให้เราสั่งอะไหล่ให้บางตัวผมยังสั่งอะไหล่ให้ได้เลย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลนะครับจะมีอะไหล่ไหม เสียมาจะไม่มีอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้มีอะไหล่ค่อนข้างจะหาง่ายเลย เนี่ยขุดให้ดูเลยก็ถ้าสมมุติเรามีงานจะต้องการไปใช้ด่วนทันทีอย่างเงี้ยเอาไปได้เลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยในดินในท้องไร่ท้องสวนในหน้างานต่างๆนะครับเอาไปใช้ได้เลย ตลอดจนใบมีดฟันใบมีดบุ้งกียังเต็มดีอยู่นะครับฟันบุ้งกีไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับฟันใบมีดยังเยอะอยู่สังเกตไหมครับฟันบุ้งกียังเยอะอยู่ยังใช้งานได้เลยตลอดจนใบมีดดันเสมอนะครับใบมีดดันยังเต็มปกติดีนะครับไม่ได้แตกบิ่นนะครับไม่ได้ ปะมาหรือปะผุหรือฉีกมานะครับใบมีดดันยังครบเต็มดีปกตินะครับ สังเกตเนี่ยเห็นไหมฮะ กำบุ้งกีได้สุดนะครับ ถ้าอยากให้สวยก็ไปทำสีใหม่ได้ใครที่อยากให้รถไปดูสวยสีสันสวยก็ทำสีใหม่เพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของการทำงานก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับ มาดูในส่วนของการสาธิตติดเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ สังเกตนะครับ หมุนอยู่นะครับ ตัวนี้เครื่องหมุนอยู่ติดเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มถ่ายให้ดูแต่ละส่วนเลย ติดเครื่องอยู่ตอนนี้ก็คือท่อไอเสียนะครับ สังเกตท่อไอเสียนี่ไม่มีควันนะครับ ไม่มีควันขาวนะครับ เครื่องยังไม่หลวมนะครับ เครื่องยังปกติ แล้วก็บอกก่อนเครื่องนี้ติดง่ายนะครับ บิดทีเดียวติดเลย ไม่ต้องมาสตาร์ทหลายรอบนะครับ เครื่องยังฟิตติดง่ายอยู่ แล้วก็ดูทีละส่วนนะครับ ส่วนของที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เกจวัดน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวผมให้ดู ยกให้ดูตัวนี้ไม่มีดันนะครับ ไม่มีไอดันนะครับ ไม่มีควันขาวดันออกมา เนี่ยเกจวัดน้ำมันเครื่องผมทำให้ดูเลย เนี่ยเครื่องหมุนอยู่นะครับ ปกติ สภาพเครื่องยังปกติอยู่ แล้วก็ส่วนของน้ำหม้อน้ำตัวนี้น้ำไม่ดันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวนี้สังเกตนะครับ เนี่ยแคบหน่อยนะครับ พอดีมันนั่นหน่อย ให้ดูใบพัดหมุนอยู่นะครับ ใบพัดเครื่องยนต์หมุน เนี่ยใบพัดหมุนอยู่ แล้วก็มาดูส่วนของหม้อน้ำนะครับตัวนี้น้ำไม่ดันนะครับ น้ำยังไหลเวียนปกติ นี่ส่วนของหม้อ ไม่มีควันขาวไหลออกมานะครับ ยังปกติอยู่ แล้วก็ระบบการเช็ค ซ่อมรถอย่างที่ผมบอกซ่อมง่ายนะครับ เนื่องจากเครื่องยนต์เขาอยู่ด้านข้างรถไม่ต้องมุดไปใต้ท้องรถนะครับ ก็สามารถเปิดฝากระโปรงแบบนี้ แล้วก็ยืน service ซ่อมง่ายๆ อย่างนี้ได้เลยนะครับ อยู่ที่ข้างรถนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูตัวจริงมาดูได้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นรหัสของเป็นเครื่องมิตซูบิชินะครับ4สูบรหัส KCM นะครับ KCM ตัวนี้อะไรบอกก่อนหาง่ายนะครับ อะไรหาง่ายแล้วก็ไม่แพงซ่อมง่าย รับประกันซ่อมง่าย สงสัยตรงไหนสอบถามได้นะครับสำหรับการซ่อมรถคันนี้ เดี๋ยวดูส่วนอื่นต่อไปกันนะครับ มาสรุปสำหรับเจ้ารถขุดขนาดเล็กนิสสันหรือ HANIX SNB 30 คันนี้นะครับ ว่าเหมาะสำหรับใครและก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เอาไปใช้งานส่วนตัว เอาไป ใช้ในสวนในไร่ในนา หรือเอาไปรับจ้าง รายวันรายเดือนได้หมดนะครับ ตัวนี้เอาไปใช้งานได้เลย ราคาผมบอกก่อนตัวนี้ราคาผมเปิดได้เพียง 185,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีคันเดียวหมดแล้วหมดเลย สำหรับรถเก่าญี่ปุ่นมือสอง ที่ซ่อม service ง่ายแบบนี้ หาไม่มีนะครับ บอกก่อนหาไม่มีสภาพแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ หรือฝากข้อความทาง Facebook ผ่านไลน์หรือใต้วิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะฝากข้อความไว้นะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้ สนใจมาทดสอบขับ หรืออยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่ SB Motor อยู่ที่จังหวัดอุบลอำเภอเมือง จังหวัดอุบลนะครับสำหรับ วิดีโอนี้ทาง SB Motor ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นรถบรรทุกเครื่องจักรประเภทไหนรอติดตามชมกันต่อนะครับ สวัสดีครับ